สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรแต้มรวมสามตัวบนแม่นๆนะครับ สูตรนี้ก็น่าจะเคยลงให้หลายงวดที่แล้วนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้นะครับก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ งวดนี้ก็ต้องมาลุ้นนะครับว่าสูตรนี้เนี่ยมันจะเข้าหรือเปล่านะครับสูตรแต้มรวมสามตัวบนที่มีตัวเลขสามตัวเท่านั้นนะครับมาดูวิธีการคำนวณของสูตรนี้นะครับจะใช้หลักแสน บวกหลักหมื่นบวกหลักหน่วยล่างบวกหลักสิบท้ายครั้งที่หนึ่งบวกร้อยท้ายครั้งที่สองบวกหน่วยท้ายครั้งที่สองบวกหนึ่งคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหกบวกสองนะครับก็มีตัวเลขสามตัวมาดูสถิติย้อนหลังที่ทำไว้นะครับ ย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออกหนึ่งศูนย์หกนะครับ งวดแรกนะครับสูตรคำนวณได้เก้าห้าเจ็ดนะครับ แต้มสามตัวบนก็คือแต้มเจ็ดนะครับ แต้มรวมสามตัวบนก็คือหลักร้อยบวกหลักสิบบวกหลักหน่วยก็จะได้แต้มเจ็ดนะครับหนึ่งบวกศูนย์บวกหกได้เจ็ด ก็จะเข้าตัว ที่สามเลขนี้นะครับเลขเจ็ด ถูกเป็นงวดแรกนะครับงวดถัดมานะครับ หกสองสี่นะครับคือที่เลขคำนวณได้ออกเจ็ดแปดเก้าแต้มสี่ เข้าเลขสี่ งวดถัดมานะครับคำนวณได้ห้าหนึ่งสามออกแปดศูนย์ห้าแต้มสาม งวดถัดมาคำนวณได้สี่ศูนย์สองออกศูนย์เก้าสามแต้มสองนะครับ งวดถัดมานะครับสูตรคำนวณได้ศูนย์หกแปด รางวัลออกหนึ่งเก้าหกนะครับแต้มหก งวดถัดมาสูตรคำนวณได้เก้าห้าเจ็ดออกห้าหนึ่งเก้าแต้มห้านะครับ งวดถัดมาสูตรคำนวณได้ศูนย์หกแปดนะครับรางวัลออกสี่หนึ่งหนึ่งแต้มหก งวดถัดมารางวัลนะครับ สูตรคำนวณได้สี่ศูนย์สองออกสี่หนึ่งเจ็ดแต้มสอง งวดถัดมาสูตรคำนวณได้เจ็ดสามห้าออกหกห้าสองแต้มสาม งวดถัดมาสูตรคำนวณได้แปดสี่หกออกแปดเจ็ดสามแต้มแปด งวดถัดมาสูตรคำนวณได้ศูนย์หกแปดนะออกเก้าศูนย์เจ็ดแต้มหก แล้วก็งวดถัดมาออกเก้าห้าเจ็ดนะครับ คำนวณได้เก้าห้าเจ็ดออกเก้าศูนย์หกแต้มห้า สูตรนี้ก็เข้ามาสิบกว่างวดนะครับ งวดถัดมาสูตรคำนวณได้สี่ศูนย์สองออกศูนย์หนึ่งเก้าแต้มศูนย์ แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้สองแปดศูนย์ออกเก้าศูนย์สามแต้มสอง แล้วก็งวดถัดมานะครับสูตรคำนวณได้หนึ่งเจ็ดเก้าออกสองเจ็ดสองแต้มหนึ่ง งวดถัดมาคำนวณได้เก้าห้าเจ็ดออกแปดเจ็ดสองแต้มเจ็ด แล้วก็มาถึงงวดล่าสุดนะครับ สูตรคำนวณได้หนึ่งเจ็ดเก้าครับ ออกหกศูนย์ห้าคืองวดล่าสุดเลยนะครับแต้มหนึ่งนะครับก็คือหกบวกศูนย์บวกห้าได้สิบเอ็ดแต้มหนึ่ง เข้าตัวแรก สถิติย้อนหลังก็เข้าดีหมดนะครับนี่ผมจะนับให้ดูนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบแปดงวดนะครับถือว่า เข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับสูตรนี้ ผมเคยลงให้ท่านผู้ชมดูหลายงวดที่แล้วเผื่อบางท่านจำไม่ได้เดี๋ยวผมมีข้อมูลเก่ามาให้ดูนะครับ แต้มรวมสามตัวบนชนสามสูตรเห็นไหมครับ สูตรที่เข้าคืออยู่ในสูตรที่สามนี่สูตรนี้คือสูตรเดียวกันนะครับ ผมลงให้ตั้งแต่งวดที่ออก ศูนย์หนึ่งเก้านะครับพอมาถึงงวดเก้าศูนย์สาม มันเข้าแค่สองสูตรหลุดไปหนึ่งสูตร แต่งวดถัดมานี่ผมคำนวณให้แล้วมันมันมาออกอะไรนะ เจ็ดสองเจ็ดใช่ไหมครับงวดนี้ออกเจ็ดสองเจ็ด เจ็ดสองเจ็ด ก็คือ เจ็ด เจ็ด สิบสี่ สิบห้า สิบหกแต้มแต้มหกนะครับแต้มหก นี่ อ๋อสองเจ็ดสองนะครับโทษดีสองเจ็ดสองไม่เขียนเจ็ดสองเจ็ด ตรงนี้เป็นสอง เจ็ดสอง สองเจ็ดสองแต้มหนึ่งนะครับแต้มหนึ่งก็จะเข้าตัวนี้นะครับ นี่สูตรที่ยังเดินก็คือสูตรที่สามนะครับ นี่อยู่ในสูตรที่สาม เป็นสูตรเดียวกันนะครับกับสูตรนี้เป็นสูตรเดียวกันนะครับ สองเจ็ดสองแต้มหนึ่งแต่ตรงนี้จะได้หนึ่งเจ็ดเก้าบางท่านอาจจะงงไงถ้ามันเหมือนกันตรงไหนหนึ่งเจ็ดเก้ากับเก้าเจ็ดหนึ่ง สูตรมันตัวเดียวกันนะครับสูตรมันตัวเดียวกัน สองแปดศูนย์ เห็นไหมครับงวดที่ออกเก้าศูนย์สาม สองแปดศูนย์ งวดที่ออกเก้าศูนย์สามตรงนี้จะเป็นแปดศูนย์สอง สูตรมันจะย้อน สูตรมันจะย้อนจากข้างหลัง ขึ้นมาข้างหน้า สอง แปดศูนย์ ตรงนี้คือสองแปดศูนย์แล้วก็สี่ สอง สี่ศูนย์สองนะครับนี่ สี่ศูนย์สองแต่วิธีคำนวณนะครับเหมือนกันนะครับ อยู่ในสูตรที่สามนะครับสูตรเก่าอยู่ในสูตรที่สามเดี๋ยวผมจะเปิดสูตรให้ดูนะครับ สูตรที่สามคือสูตรที่ยังเดินนะครับ เทียบสูตรให้ดูนะครับแสนบวกหมื่น นะครับแสนบวกหมื่นนะครับ บวกหน่วยล่างบวก บวกหน่วยล่างนะครับหน่วยล่างสิบท้ายครั้งที่หนึ่ง หน่วยล่างสิบท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับแล้วก็ ร้อยท้ายครั้งที่สองหน่วยท้ายครั้งที่สองนะครับนี่ร้อยท้ายครั้งที่สองหน่วยท้ายครั้งที่สอง แต่จะต่างกันจากเลขคงที่แค่นั้นเองนะครับ สูตรสูตรนี้ผมเลขคงที่เลขหนึ่ง หนึ่งคงที่แต่สูตรนี้จะเจ็ดคงที่อาจจะเจ็ดคงที่ แต่มันเป็นสูตรเดียวกันนะครับมันเป็นสูตรเดียวกันจะบวกหนึ่งหรือบวกเจ็ด มันได้ตัวเลขเหมือนกันเลยนะครับใครจะบวกหนึ่ง หรือจะบวกเจ็ดคงที่มันได้ตัวเลขเหมือนกันอันนี้บวกเจ็ดคงที่แล้วมาบวกมาบวกสองบวกสอง สูตรนี้มาบวกหนึ่งคงที่แต่จะมาบวกหกบวกสองนะครับ ตัวเลขเดียวกันนะครับ ดูตั้งแต่ดูตั้งแต่เจ็ดแปดเก้ามา เจ็ดแปดเก้าแต้มสี่นะครับนี่เจ็ดแปดเก้า อันนี้จะได้สองสี่หกมันจะเรียงจากทีละสองไปนะครับสองสี่หก อันนี้จะได้หกสองสี่นะครับมันจะสลับกัน สองสี่หก อันนี้ก็จะได้หนึ่งสามห้านะครับ ได้หนึ่งสามห้าตรงนี้ก็จะได้สามห้าหนึ่งสาม ตัวเลขมันจะสลับย้อนกันแต่เป็นสูตรเดียวกันนะครับศูนย์สองสี่ก็สี่สองศูนย์ สี่ศูนย์สอง หก หกแปดศูนย์ ศูนย์หกแปด ห้าเจ็ดเก้า เก้าห้าเจ็ดเห็นไหมครับมันสูตรเดียวกันนะครับหกแปดศูนย์ ศูนย์แปดหก ศูนย์หกแปด ศูนย์สองสี่ สี่ศูนย์สองนี่ สูตรมันอันเดียวกันนะครับสูตรมันอันเดียวกัน แต่ว่างวดพอดีมันสุดหน้าผมก็เลยไม่ได้คำนวณต่อนะครับแต่สูตรมันเดินนะครับผมบอกเลยเลยสูตรมันเดิน อธิบายให้เข้าใจแล้วนะครับเดี๋ยวเผื่อบางท่าน ไม่เข้าใจอีกเอ๊ะมาแต่ไหนอีกนะเดี๋ยวสูตรมาแต่ไหนอีกเดี๋ยวบางท่านแต่ท่านใดที่เคยติดตามสูตรนี้อยู่จะเข้าใจนะครับ ว่าสูตรมันยังเดินนะครับ คราวนี้จะมาคำนวณงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนะว่าแต้มรวมสามตัวบนในงวดที่จะถึงนะครับ มันจะคำนวณได้เลขอะไรแล้วมันจะมาอีกหรือเปล่านะครับจะมาหรือไม่มานี่ก็ ไม่มีใครตอบได้นะครับ อันนี้คือเอามาคำนวณให้ดูเป็นแนวทางเท่านั้นมาดูงวดใหม่นะครับ ใช้หลักแสนนะครับเลขเก้า มาบวกหลักหมื่นเลขสองมาบวกหลักหน่วยล่างเลขหก มาบวก หลักสิบท้ายครั้งที่หนึ่งเลขสี่บวกร้อยท้ายครั้งที่สองเลขสี่ บวกหน่วยท้ายครั้งที่สองเลขหนึ่งบวกหนึ่งคงที่นะครับ เก้าบวกสอง เก้าบวกสองได้สิบเอ็ด สิบเอ็ด บวกหกสิบเจ็ด สิบเจ็ด บวกสี่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสี่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนะครับ ยี่สิบเจ็ดนับอีกทีนะครับเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบหก สิบเจ็ด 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 สี่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดถูกต้องนะครับได้เลขเจ็ด ตัวแรกนะครับเจ็ด บวกหกบวกสอง เจ็ดบวกหก บวกสอง เจ็ดบวกหกได้สิบสาม สามบวกสอง ได้ห้า นะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะ งงว่ามันเหมือนกันไหมนะเดี๋ยวผมจะลองบวกไอ้ตัวเก่าให้ดูนะครับ สูตรนี้มันจะบวกเจ็ด สูตรสูตรเก่าเนาะที่ได้บวกเจ็ดกับบวกสองบวกสองบวกสองนี่นะครับ จะคัดลอกจากตัวเลขมานี้เลยนะครับ มันจะต่างกันแค่เลขคงที่ดังนั้นมันก็จะ เลขคงที่ตรงนี้จะเปลี่ยนไปก็จะได้เก้า บวกสองบวกหก บวกสี่ บวกสี่บวกหนึ่งแต่เลขหนึ่งคงที่ตรงนี้เปลี่ยนจากเลขหนึ่งเป็นเลขเจ็ด บวกเจ็ดนะครับนี่ถ้าจะเอาจากสูตรที่เคยลงให้ ที่ชนสามสูตรนะครับอันนี้จะบวกเจ็ด บวกเจ็ดคงที่ อ่าเดี๋ยวจะนับให้ดูนะครับเก้า เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ด สี่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สี่ เป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าก็เป็นยี่สิบหก ยี่สิบหก บวกเจ็ด สามสิบสาม นะครับ บวกกับตัวเลขอาจจะได้ไม่เหมือนกันแต่มันได้ตัวเดียวกันได้สามสูตรนี้มันจะบวกสองเห็นไหมครับ บวกไปทีละสอง บวกไปทีละสอง สาม สี่ ห้า ห้า หก เจ็ด เจ็ด สาม ห้า สาม ห้า เจ็ด คือสูตรเดียวกันนะครับคือสูตรเดียวกันเนี่ยท่านผู้ชมก็จะงงเนาะนี่นะครับสูตรที่ผมเคยลงให้หลายงวดที่แล้วนะครับแต้มรวมสามตัวบนชนสามสูตรจะยัง เข้าอยู่ในสูตรที่สามที่ยังเดินอยู่นะครับพอดีมันสุดหน้าก็เลยไม่ได้คำนวณต่ออันนี้ก็เอามาลงมาลงให้ดูใหม่นะครับ มาลงให้ดูใหม่แต่วิธีคำนวณก็คือตัวเดียวกันใครจะบวกหนึ่งคงที่หรือจะบวกเจ็ดคงที่ ได้หมดถ้าบวกเจ็ดคงที่ต้องมาบวกสองบวกสอง แต่ถ้าจะบวกหนึ่งคงที่ต้องมาบวกเจ็ดต้องมาบวกหกบวกสองนะครับ มันสูตรตัวเดียวกันนะครับดังนั้นงวดนี้จะได้เจ็ด สาม ห้านะครับ เจ็ด สาม ห้า ก็เป็นเลขคี่ทั้งหมดเลยนะเป็นเลขคี่ทั้งหมดเลย แต่ จะมาตัวไหนก็ตอบได้ยากนะเพราะว่ามีตัวเลข สามตัวนะครับครั้งเลือกเจ็ดออกสามเลือกสามบวกห้าดังนั้นต้องเอามาเทียบทั้งสามตัวเลยนะครับท่านผู้ชมต้องไปหาหลักร้อยให้ได้ซะก่อนนะครับหาหลักร้อย หาหลักสิบหาหลักหน่วยแล้วลองมาบวกรวมกันมันจะได้แต้มเจ็ดแต้มสามแต้มห้าไหม หรืออาจจะต้องหาแค่สักสองหลักนะครับหาหลักร้อยหลักสิบหรือหลักร้อยหลักหน่วยหรือสิบหน่วยให้ได้ซะก่อนค่อยมาเทียบแต้มก็น่าจะไม่ยากนะครับ ก็ขอให้มันมาในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมก็แล้วกันนะครับผมก็ลุ้นเอาใจช่วยอยากให้มันอยากให้มันเข้านะครับ แล้วก็อยากให้ท่านผู้ชมถูกนะครับ แต่ก็ต้องเตือนไว้ก่อนว่าสูตรมันก็เข้ามา สิบแปดงวดรวดแล้วนะครับมันก็มีโอกาสหลุดได้เช่นกันนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ตัวท่านผู้ชมเลยว่าชอบหรือไม่ชอบเอาไปพิจารณาดูนะครับส่วนสูตรใหม่นะครับ ผมก็เตรียมไว้ หลายสูตรนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆคัดเลือกมาลงให้ดูนะครับ ว่ามันชนตัวไหนเยอะที่สุดนะครับสูตรแต้มรวมสามตัวบน มีตั้งแต่สูตรตัวเดียวนะครับสูตรที่เป็นสามตัวสี่ตัวห้าตัวสองตัวหนึ่งตัวมีครบหมดนะครับ เดี๋ยวจะทยอยให้ดูนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับส่วนสูตรอื่น เดี๋ยว ทำข้อมูลเสร็จเดี๋ยวผมจะทยอยลงให้นะครับ เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ